นี่เรามาถึงร้านพี่มนชัย มี sugar เต็มเลย sugar นี้โชคดีเนาะเป็นพอพอพันธุ์ได้แล้วก็ไม่มีหมดฤดู
ใช่ครับ
<laughs> ของมีตลอด
มีของมีตลอดเลยไม่ไม่มีหมดฤดู
อันนี้สีอะไร
อันไหนครับพี่ตอนนั้น
เขาเรียกว่าอะไร
คิมิโน่ใช่ไหม
เราเรียกว่าเราเรียกว่าครีมิโน่
อ่า
คิมิโน่อ่า
สีอาจจะหลอกสีไฟอาจจะหลอกตาหน่อย
ตอนนี้ทางหน้าร้านราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
ครับ ครีมิโน่ตัวผู้พันแปดร้อยตัวเมียสองพันสองครับ
ตัวผู้พันแปดร้อยตัวเมียสองพันสอง
เขาตาแดงด้วยใช่ไหมคะ
คิมิโน่จะตาแดงน้ำมันหรือเปล่าตาแดงๆหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่เรียกว่า ruby eye หรือตาแดงข้างในนะครับ
อ่าตาแดงข้างใน
สีเขาก็จะดูแปลก
ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นโมหรือเปล่า
ใช่เป็น โมเอ่อ two patch นะครับ
อ๋อเป็นทูแพท
และพวกนี้ก็จะเป็นโมอยู่กรงเดียวกัน
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับโมตัวนั้นเป็นทูแพท
two patch ใช่ครับ ใช่ครับ
ราคายังไงพี่ของพี่ชุดนี้
ตัวหนึ่งพันแปดร้อยครับถ้า
พันแปดร้อยคือโม
ถ้า ใช่โมถ้าเป็นสีสว่างมากๆนะครับ
อ๋อแล้วถ้าทูแพทล่ะครับ
two patch พันห้าร้อยครับ
พันห้าร้อยอ๋อ ตอนนี้ราคาชุดนี้ล่ะครับ
leucistic
ลูซิติก
ใช่ครับตัวผู้หนึ่งพันตัวเมียพันสองร้อยครับ
ตัวผู้หนึ่งพันตัวเมียพันสองร้อย เอ๊ะเหมือนเป็น normal หรือว่า
อ๋อใช่อันนี้เป็น normal จับให้ลูกค้าดูผมยังไม่ได้เอาลงครับ
อ๋อ แยกออกมาเฉยๆแล้วราคา
แยกออกมาเฉย
normal ตอนนี้เท่าไหร่ครับร้านพี่
ๆ normal เหลืออยู่สี่ร้อยครับผมตอนนี้
อ๋อ ถูกกว่ากระรอกด้วยนะเนี่ย
คงคงจะไม่ให้ถูกไปกว่านี้แล้วครับ เหลืออยู่
<laughs> สี่ร้อยนี่คือเพศอะไรพี่
เพศผู้สี่ร้อยเพศเพศเมียห้าร้อย
เพศผู้สี่ร้อยเพศเมียห้าร้อยอ๋อเป็นราคาของทางร้านพี่มนชัยนะครับที่แยกไว้สองกรงนี่คือผู้เมีย
ใช่ครับเป็นผู้เมีย
อ่า อันนี้ไซส์กี่เดือนเนี่ยพี่มัน
ไซส์ประมาณสามเดือนครับ
สามเดือนยังว่าน้องดูตัวอ้วนๆใหญ่ๆหน่อย
ดูตัวใหญ่ๆหน่อยอาจจะหลุดเรียกว่าหลุดไซส์ที่เรา
หลุดไซส์เล็กนิดนึง
ถือเล่นหน่อย
อืม อ๋อราคา sugar ประมาณนี้เนาะของร้านนี่ฮะ
หลัก
เบอร์โทรตามนี้เลยใช่ไหมพี่
เบอร์โทรตามนี้ใช่เลยครับ
เผื่อท่านได้สนใจนะครับหรือจะมาชมได้ก็โซน JJ mall
โซน เจ เจมอประตูสาม
โซนเจเจ mall ประตูสาม อ่าแล้วก็ยังลงนอกจาก sugar ก็มีเต่าด้วยเฮ้ยทำไมเปิดกรงไว้อะพี่
อ๋อ
ลืม
เมื่อกี้เช็ดอึ
อ๋อเมื่อกี้เช็ด
เช็ดอึครับมีอึก็เลย
<laughs> นี่น่าจะไซส์สี่นิ้วไหมพี่
ใช่ครับมีไซส์ประมาณสี่นิ้วด้วย
สี่นิ้วทางร้านพี่ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้ปะตัวนี้ประมาณสี่นิ้วกว่าแหละครับ
อ๋อสี่นิ้วสี่นิ้วกว่า
ใช่ครับ
ขายเท่าไหร่พี่ทางร้าน
อันนี้สามพันครับ
สามพัน
ใช่ครับอันนี้หนึ่งพันแปดร้อยบาท
หนึ่งพันแปดร้อยบาท
ใช่ครับ
ไซส์เท่าไหร่อะพี่สามนิ้ว
อันนี้เป็นไซส์สามนิ้ว
สามนิ้วหนึ่งพันแปดร้อยบาท
ใช่
อ๋อ ยังมีกิ้งก่าด้วย เขียวและแดง
ใช่มีกิ้งก่า
ราคาทางร้านพี่เท่าไหร่ครับ
ครับกิ้งก่าสีเขียวสี่ร้อยบาทครับ
เขียวสี่ร้อยแดง
ใช่ กิ้งก่าแดงตัวหนึ่งเก้าร้อย
เก้าร้อย มีสองสีเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นไซส์ใหญ่นี้ล่ะครับ
เป็นไซส์ใหญ่ตัวหนึ่งสองพันบาทครับ
สองพัน อันนี้มันสองปีไหมพี่
ตัวนี้ได้แต่ถึงสองปีได้ครับ
อืม ประมาณสองปีเนาะ แล้วเต่าน้ำอยู่ด้านในใช่ไหมพี่วันนี้
ใช่ครับเต่าน้ำก็มีแต่วันนี้มีน้อยหน่อยมีเต่าญี่ปุ่นเผือกแล้วก็มีเต่าญี่ปุ่นสีคาราเมล
มีญี่ปุ่นเผือกกับญี่ปุ่นคาราเมล
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ราคายังไงครับ
คาราเมลตัวหนึ่งเอ่อห้าพันครับ
คาราเมลตัวละห้าพันบาท
ใช่เต่าญี่ปุ่นเผือกตัวหนึ่งเก้าร้อย
เผือกเก้าร้อย เผือกนี้มันสองนิ้วกว่าแล้วเนาะ
ใช่ครับ
สองนิ้วกว่าแล้ว ตัวละเก้าร้อยนะครับ คาราเมลดูสวยเหมือนกันเนาะ ห้าพันบาท แยกเพศไม่ได้เนาะครับเนาะ
แยกเพศไม่ได้ครับ
แยกเพศไม่ได้ด้วย
ต้องรอให้โตกว่านี้
อืม โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ